เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาถึงคำถามท้ายกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่งสอง หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งกันแล้วนะครับผม ว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยส่งผลกระทบอย่างไรบ้างครับผม เอาล่ะครับ นี่เป็นคำถามปลายเปิดเลยนะครับ น้องๆเนี่ยสามารถคิดได้อย่างอิสระเลยครับผมว่าตั้งครรภ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันนะ แล้วการตั้งครรภ์เนี่ยคืออะไร แล้วฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายจะต้องทำยังไง เมื่อมีการตั้งครรภ์ น้องสามารถคิดได้อย่างอิสระเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็จะมาดูที่กิจกรรมกันก่อนนะครับ ว่ากิจกรรมที่ สามจุดหนึ่งสอง เนี่ยคือการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง ให้น้องๆเนี่ยวิเคราะห์สถานการณ์และเสนอแนวทางป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ โดยจากการรายงานของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรของวัยรุ่น มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหลายเท่าสังเกตได้จากร้อยละของการคลอดบุตรของวัยรุ่นในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นผลให้ประเทศไทยมีอัตราการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรสูงอยู่ในอันดับของโลก อ่า ซึ่งน้องๆสามารถดูไปพร้อมพี่ได้ในหน้า หนึ่งร้อยสิบ เลยนะครับผม ซึ่งจากที่เขาบอกก็คือหมายความว่า เอ่อ การตั้งครรภ์ในวัยการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรในประเทศไทยเนี่ยมีสูงมากครับผม ซึ่งเขาก็ได้บอกนะครับว่าจึงทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมาย เช่นการทำแท้ง เอาล่ะครับ น้องๆคิดว่าการทำแท้งเนี่ยส่งผลเสียยังไงบ้างครับ การทิ้งเด็กทารกไว้ตามสถานที่ต่างๆ โอ้ ข้อนี้ อืม <laughs> พูดแล้วก็เศร้านะครับ การทิ้งเด็กทารกไว้ตามสถานที่ต่างๆ นอกจากนี้การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรยังส่งผลกระทบต่อผู้ตั้งครรภ์เองและคนรอบข้างในหลายๆด้าน ทางด้านสุขภาพร่างกายและสภาพจิตใจการทิ้งเด็กทารกไว้ตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ก็ถ้าอยากจะเข้าใจว่าเป็นปัญหายังไง ก็ให้น้องๆลองจินตนาการว่าตัวเองคือเด็กคนนั้นที่ลืมตาขึ้นมาดูโลก แล้วก็ต้องถูกทิ้งอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งส่วนมากแล้วจุดจบก็คือไม่ได้สวยงาม เป็นจุดจบที่แทบจะเรียกว่ามีแต่ความตายรออยู่ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาค้นพบอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับโชคเท่านั้นนะครับผม ซึ่งก็ตามนั้นแหละครับ จากทั้งหมดนี้นะครับผมบางคนก็จำเป็นต้องหยุดเรียนทำให้สูญเสียโอกาสในการทำงานที่ดี ทำให้รายได้ไม่เพียงพอ ซึ่งนำไปสู่การเลือกเส้นทางชีวิตที่ผิดพลาด จนกลายเป็นปัญหาสังคมได้ จากที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย น้องๆคิดว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยควรส่งผลกระทบยังไงบ้างครับ ก็คือส่งผลกระทบมากมายเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้าน้องๆลองพอสดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ลองคิดดูก่อนไล่เรียงว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรที่ฝ่ายหญิงเนี่ยต้องทำการอุ้มท้องถึงเก้าเดือนทำให้ไม่สามารถที่ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติได้ เพราะการอุ้มการตั้งท้องเนี่ยการอุ้มครรภ์ ก็คือจะต้องมีความระมัดระวังอย่างมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากระทบกระเทือนเพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้เกิดการแท้งหรือก็คือเด็กเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้ครับผมทำให้การใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากครับ นี่คือสิ่งที่พ่อกับแม่เราทำเลยนะครับ ก็คือแม่เนี่ยต้องตั้งครรภ์ดูแลเราเป็นเวลาเก้าเดือนเลยนะครับ ดูแลให้ความรักความเป็นห่วงอย่างเต็มที่เราถึงได้ลืมตามาดูโลกได้อย่างมีสุขภาพที่ดีไม่เกิดความผิดปกติอะไรนะครับผม เอาละครับ เพราะฉะนั้นการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง พี่ก็จะเฉลยเลยนะครับ หรือน้องอาจจะพอสก่อนแล้วเขียนก่อนเลยก็ได้ ก็คือ ด้านการเรียน ก็คืออาจจะ อาจจะไม่ได้เรียนต่อ หรืออาจจะต้อง หยุดเรียน เพื่อ ดูแล ครรภ์นะครับผม ในด้านสังคม ก็อาจจะถูกสังคม ดูถูกว่า ทำไมถึงไม่ป้องกัน ซึ่งจะส่งผลให้อยู่ในสังคมอย่างยากลำบากนะครับ ใน สังคม อย่าง ยากลำบาก แล้วก็ถ้าเกิดว่า ถ้าทำแท้ง หนึ่งเลยครับ คือผิดกฎหมายครับผม อาจจะถูกจับได้นะครับ แล้วก็สองเลยคือ มีความเสี่ยงครับ เนื่องจากว่าผิดกฎหมายเนี่ยทำให้โรงพยาบาลเนี่ยไม่รับทำแท้ง ถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยไปทำแท้งข้างนอก สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆคือความเสี่ยง ไม่ใช่แค่ความเสี่ยงต่อตัวเด็ก แต่คือความเสี่ยงต่อตัว ของคนที่ไปทำแท้งเองนะครับ ที่มีความเสี่ยง ที่อาจจะ ส่งผลถึงชีวิตครับผม เพราะเราไม่รู้ว่าสถานที่นั้นน่าเชื่อถือแค่ไหน เพราะว่าไม่ใช่โรงพยาบาล แล้วก็ อาจจะมีเครื่องมือที่ไม่สะอาด อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดหรืออะไรก็ได้ครับผม เพราะฉะนั้น จึงเป็นความเสี่ยงที่อาจส่งผลต่อชีวิตครับ ซึ่งทุกอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ เพียงแค่เรารู้จักการป้องกันครับ โดยเพียงแค่เราสวมใส่ถุงยางอนามัย หรือรู้จักการใช้เม็ดยาคุมกำเนิดเนี่ย เท่านั้นก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้วครับผม เป็นการป้องกันที่ง่าย แต่ว่าถ้าไม่ป้องกันเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือมหาศาลครับ เลวร้ายเป็นอย่างมาก ดังนั้นก่อนจะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่แหละครับก็คือคำถามว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง ก็คือด้านการเรียนก็คืออาจจะไม่ได้เรียนต่อ หรืออาจจะต้องหยุดเรียนเพื่อดูแลครรภ์เป็นเวลาหนึ่งปี ซึ่งทำให้ตามหลังเพื่อนๆมาก พอกลับมาเพื่อนๆเนี่ยก็ข้ามไปเรียนชั้นอื่นแล้วทำให้เราอาจจะต้องหาเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจจะยากครับผม ด้านสังคมก็คือสังคมอาจจะดูถูกว่าทำไมถึงไม่ป้องกัน ส่งผลให้อยู่ในสังคมได้อย่างยากลำบากครับ แล้วก็ถ้าทำแท้งหนึ่งเลยครับคือผิดกฎหมาย สองคือมีความเสี่ยงที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต เช่น เครื่องมือที่ใช้เนี่ยอาจจะไม่สะอาด เพราะว่าไม่ใช่ที่โรงพยาบาลที่มีการรับรองทำให้ อาจจะส่งผลเสียคือติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็อาจจะต้องสูญเสียชีวิตได้ครับผม นี่ก็คือทั้งหมดนะครับ ที่เพียงแค่ป้องกันโดยการสวมใส่ถุงยางอนามัยก็จบแล้วครับผม ดังนั้น ก็ขอจบคำถามนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอเรียนแป๊บนะคะ